ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งลิตรครึ่ง สูตรนี้เยอะหน่อยครับ แล้วก็จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ แล้วให้เราใส่ข่าอ่อนหั่นแว่นลงไปหนึ่งแง่งครับ ตามด้วยรากผักชีสามราก และตะไคร้หั่นท่อนครับสามต้น หอมแดงสักห้าหัวครับ และตามด้วยใบมะกรูดฉีกห้าใบ ทีนี้ใส่เกลือป่นลงไปครับครึ่งช้อนชา ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำพริกเผาลงไปห้าช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผาเพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ น้ำพริกเผาของเราละลายน้ำก็เดือดแล้วใส่พริกขี้หนูลงไปตามชอบครับ ตามด้วยเห็ดนางฟ้าหนึ่งกำมือ มะเขือเทศหั่นชิ้นครับหนึ่งลูก คนคลุกเคล้าเล็กน้อยนะครับ แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะ ทีนี้ใส่นมข้นจืดลงไปสองร้อยมิลลิลิตรครับสองร้อยมิลลิลิตรก็คือครึ่งกระป๋องพอดีนะ ตอนนี้กลิ่นหอมน้ำเข้มข้นขึ้นมาแล้วใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปหนึ่งลูกครับ ใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ สำหรับแจ็ควันนี้ใส่หนึ่งลูก แล้วก็ตามด้วยของทะเลครับห้าร้อยกรัม แจ็คใช้เนื้อปลากุ้งแล้วก็หมึก สำหรับของทะเลก็ตามชอบนะครับ ใครจะใส่ปูใส่หอยเพิ่มก็ได้ วิธีทำง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับต้มยำน้ำข้น และยิ่งเพิ่มเนื้อมะพร้าวอ่อนเข้าไปเนี่ยอร่อยมาก ตอนนี้น้ำเดือดและทุกอย่างก็สุกดีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะปรุงรสขั้นตอนสุดท้ายปิดแก๊สได้เลย ใส่ผักชีและผักชีใบเลื่อยหั่นท่อนลงไปครับ เพิ่มกลิ่นหอม ตามด้วยน้ำมะนาวสิบช้อนโต๊ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้มยำทะเลน้ำข้นใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน